มาส่งค่ะวันมาในก็เขาได้มาลัดในเฮ็ดในลอกลาย ด้วยรหัสผ่าน Facebook เฮาเนี่ยค่ะเนาะว่าพ้องยามเฮา อ่ามันจึงไว้ก็เขาลืมรหัสผ่าน Facebook ว่ารหัสผ่าน Facebook เฮานั้นเป็นอีสังนะคะเนาะ ว่าได้ไล่เข้ากับด้วยดีเลยนะคะเนาะอันนี้ก็เขาได้มาเฮ็ดในลัดนี้ ตีนเอ้ยก็เขาเจือนไปฮู้ได้ไปมอนะก้อยค่านะคะเนาะ เอาค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็เข้ากับด้วยซ้ำกันนะคะเนาะ เข้ามาด้วยดีในค่ะเนาะอีเมลของเฮาในค่ะเนาะที่เขาก็ที่ในนะคะเนาะ ที่เขาก็ค่ะ ที่เข้ามานะคะเนาะพอมาถึงที่แน่ในตั้งดูในค่ะเนาะมันจะมี อ่าหน้าโปรไฟล์ของเฮาในค่ะเนาะ กันในค่ะเนาะที่เขาที่ในค่ะ ที่เขาที่นะพอมาถึงที่ในก็ที่เขานะคะเนาะจัดการบัญชีนี่ค่ะเนาะที่เขาที่ในค่ะ ที่เข้ามาในค่ะเนาะพอมาถึงที่ในก็เลื่อนหาที่ในในค่ะเนาะ เลื่อนหาที่ในค่ะมาเตียกเขาที่ความปลอดภัยนี่ค่ะเนาะเตียกเขาที่ในค่ะ เตียกเข้ามานี่ค่ะพอมาถึงที่นี่ก็ ก็เขาก็เลื่อนขึ้นนะคะเนาะ เลื่อนขึ้นนี่ค่ะเนาะ โอเค พอเลื่อนขึ้นก็เตียกเขาที่ได้ค่ะเนาะเตียกเขานะคะ เตียกเขานะเนาะเอาค่ะเอามาถึงนี่ก็ แล้วก็เขาเตียกเขาที่ Facebook นะคะเนาะเตียกเขาที่ Facebook ค่ะ เตียกเขาที่ Facebook ก็มันได้ให้เรา คุยปันอ่ารหัสหน้าจอเฮานี่ค่ะเนาะตีนเฮาล็อกรหัสหน้าจอนั่นนี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะเนาะเขาได้ปิดปันสแกนนิ้วมือนี่ค่ะเนาะ เอาค่ะเนาะพอมาถึงที่นั้นนะเฮาติดด้วยเลยว่ารหัสผ่านเฮาเป็นอีสังนี่ค่ะเนาะ พอเตียกปันดีในก็ได้หันรหัสผ่านเฮายาวในค่ะเนาะพอเตียกปันดีในนี่ค่ะเนาะ เอาค่ะเนาะ อันตอนต่อที่เข้ามาด้วยรหัสผ่านที่แน่ๆในถึงจะว่าเฮาเฮ็ดอ่า รหัสล็อกหน้าจอในที่เข้ามาด้วยได้นะคะเนาะหนูเลยหนูเลยเฮ็ดรหัสผ่านหน้าจอก่อนนะคะเนาะ เอาค่ะเนาะอันนี้ก็ลองไล่ด้วยรหัสผ่านเฮาก็อยากฟังนะคะเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ก็เขาที่เขาจะได้ติดตามปันค่าพองนะคะเนาะ เพราะเขามีอัน ลองลายใหม่ๆก็เขาต้องการมาลัดในก็เขาแทงนะคะเนาะ อันนี้ค่ะเนาะลองลายมันก็มียาพังนะคะเนาะ นี่ค่ะเนาะ มียาพังค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยฉะนั้นทางเอ้ยก็คำพูดอะไรนี่ก็ทางเข้ามาอะไรนะคะเนาะคำหลังค้าพูดในก็ได้รัดนี้นะคะเนาะโอเควันมื้อไหนก็ไม่ส่งค่ะ